ฮะเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ โอ้พี่ มันเยอะมาก
แต่วันนี้กล่องหมด
ค่ะ นี่เจ็ดสิบบาทนะคะ
จ๋าเย็บหรือยังจ๊ะ ผืนผืนใหญ่ไหม อันนี้เป็นเชอรี่ แก่เนี่ย
เชอร์รี่นะคะ พี่ทำเองหรือเปล่าคะ
ทำเองค่ะ
อ๋อ เก่งจังเลย เมื่อวานขายดีไหมคะ ขายดีเนาะ จ้ะ มาที่ตลาดพี่ญานะคะ แต่พี่จะมาแค่เสาร์อาทิตย์เนาะ มาเสาร์อาทิตย์นะคะ ลูก
กับนักขัตฤกษ์
กับนักขัตฤกษ์โอเค นี่ค่ะ ขายดีมาก ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยนี่ค่ะ
อันนี้สามสิบบาท
นี่สามสิบบาทแพ็กเกจนี้นะคะ สามสิบบาท โอ้โห น่ารักมากค่ะ เชอรี่นะคะทุกคน นี่นะคะ เป็นร้านลูกชุบนะคะ ลูกละห้าบาทหมดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ นะคะ ขออนุญาตเปิด นี่จ้ะ อ๋อ น่ารักมากๆเลยทุกคน นี่ค่ะ พี่เขาทำสวยจริงๆเลยนะคะ มีหลายรูปแบบ
อืมหยิบไปสิบบาทเลยอ่ะ
ตรงนี้เป็นเหมือนเป็นฟักทองแล้วก็รูปหัวใจนะคะ นี่ค่ะ มาอุดหนุนพี่ก็ได้นะคะทุกคน มีหลายรูปแบบเลยค่ะ พี่มันเก็บได้กี่วันนะคะ
ใส่ตู้เย็นอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะคะ
อ๋อ ใส่ตู้เย็นเก็บได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะเพื่อนๆ ซื้อไปทานได้นะคะ เอาใส่ตู้เย็นไว้นี่เนาะ เป็นลูกส้มนะคะ ลูกเชอรี่นะคะ นี่จ้ะ อ่า เดี๋ยวพี่เขาขอใส่ก่อนเนาะ นี่ อืม นี่เชอรี่นะคะ ทำได้สวยมากๆเลยค่ะ เนี่ยดู ให้ดูก่อนได้นะคะ นี่ค่ะ น่ารักมาก ให้ดูก่อนได้นะคะ ลูกชุบค่ะ นี่ อ๋อ ลูกละห้าบาทนะคะ แค่ปั้นนี่ก็โอ้โห แล้วต้องมาทำเป็นรูปร่างรูปทรงอีกเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะหนูทาสีชุบวุ้นชุบวุ้นห้ารอบนะคะ
อืม ชุบห้ารอบเลยนะคะ สีสวยมากๆเลยค่ะ มี เอฟ ซี บางคนนะคะไม่เชื่อว่าอันนี้คือลูกชุบนะคะ ไม่ใช่ มันคือลูกชุบ เพราะลูกเขาจะใหญ่มาก
แต่ ได้น่าจะใหญ่กว่าเหรียญสิบเนาะ เหรียญสิบมีไหม
เนาะน่าจะใหญ่กว่านะคะ
เทียบให้ดู
ค่ะมีลูกส้ม
อันนี้ใหญ่กว่าเหรียญสิบนะคะ
ใหญ่กว่าเหรียญสิบอีกนะคะเพื่อนๆ โอ้ สุดยอด ใหญ่จริงๆค่ะ <chuckles> โอ้ ใหญ่มาก ยิ่งลูกส้มนี่เนาะ เหมือนขนมเปี๊ยะเนาะพี่เนาะ แต่มันไม่ใช่เนาะ อืม นี่นะคะลูกส้ม ซื้อไปเป็นของขวัญก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ สีสันสวยงาม ก็อร่อยด้วยนะเพื่อนๆนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นรูปแบบน่ารักน่ารักนะคะ
เลมอนคุกกี้แล้วก็สังขยาใบเตย
คุกกี้สังขยาใบเตย ค่ะ สวยมาก ลูกละห้าบาทนะทุกคน แวะมาที่นี่ได้เลยนี่ค่ะ สีสันน่าทานซื้อไปฝากก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นรูปหัวใจเนาะ นี่ อืม น่ารักน่ารัก มาเลือกได้เลยนะคะ เด็กๆอ่ะน่าจะชอบ นะคะ ไม่ทานวันนี้ใส่ตู้เย็นทานได้หลายวันเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ปกติพี่มีหน้าร้านไหมคะ
ไม่มีค่ะทำส่งอย่างเดียว
อ๋อ ส่งอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วส่งออนไลน์ขายดีไหมคะพี่
เอ่อพอได้นะคะ
พอได้อยู่เนาะ เออ แล้วก็มาขอพี่ยาขายที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาขายที่นี่ประจำเลยนะคะ เฉพาะเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์
ใช่ภาษา
แต่ถ้าวันธรรมดาก็ส่งออนไลน์
ใช่ค่ะ
อืม พี่อยู่แถวไหนคะ
อยู่บางนาค่ะ
อ๋อ อยู่บางนา แม่ค้าแต่ละคนอยู่ไกลกันมากเลยเนาะ <chuckles> เก่งมากเลยอะค่ะ เออ
สั่งได้นะคะแบบทำบุญอะไรอย่าง
สั่งได้ อ๋อ ใช่ๆ
ทำบุญเลี้ยงเด็กหรือว่า
สั่งพี่เขาได้นะคะ ทำบุญเลี้ยงเด็กเนาะ เบอร์โทรนะคะ จะอยู่นะคะ เบอร์นี้นะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง สองเจ็ดห้า เก้าเจ็ดเจ็ดสอง นะคะ พี่ชื่อพี่อะไรคะ
พี่ปูเป้ค่ะ
พี่ปูเป้นะคะ เนี่ยค่ะ โทรสั่งพี่ปูเป้ได้นะคะเพื่อนๆ อืม โอเคค่ะพี่โอเค ที่ตรงนี้ ถ้าตรงนี้จะเป็นกล่องเลยนะคะ กล่องกล่องละสามสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ เป็นลูกชุบนะคะ ลูกใหญ่มาก นี่ค่ะ เลือกดูได้นะคะ อ่าถูกใจ นี่ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลย <chuckles> วันนี้ทำมากี่ลูกคะพี่
อ่าประมาณ แปดเก้าร้อยลูก
ประมาณเก้าร้อยลูกนะคะเพื่อนๆ อืม นี่เรามาแอบดูตรงนี้ ว้าว นี่ลูกส้มนะคะ นี่เราใส่ใส่ ใส่ใบนะคะ เนี่ยค่ะ ขายดีนะเพื่อนๆทุกคนดูสิ
เชอรี่หมดแล้วเหลือเท่านี้
โอ้ยเชอร์รี่หมดแล้ว มีจำหน่ายปลีกส่งนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะลูกชุบ